ทำไมคุณถึงพลาดโอกาสที่จะเรียนภาษาอังกฤษอยู่เรื่อยล่ะคะ มีวิธีที่จะอัพทักษะทางภาษาของคุณได้โดยใช้เวลาที่คุณเสียไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ นั่นก็คือการใช้ล็อกหน้าจอค่ะ มัน work อย่างไรกัน ใน moment ที่คุณเช็คมือถือสมาธิทั้งหมดของคุณจะจดจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ คุณกำลังหลุดพ้นจากทุกอย่างที่คุณกำลังทำและพร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ ณ moment นั้นเอง WordBit จะดึงสมาธิของคุณมาจดจ่อกับการเรียนสักแป๊บ ทุกครั้งที่คุณเช็คมือถือ คุณจะเสียเวลากับสมาธิอันมีค่าของคุณไปเปล่าๆ WordBit จะช่วยให้คุณคว้ามันมาใช้ประโยชน์ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเช็คมือถือของคุณ แค่ลองอ่านเพียงไม่กี่วินาที ซึ่งไม่เป็นอุปสรรคใดๆต่อชีวิตประจำวันของคุณเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเช็คข้อความดู YouTube หรือแค่เช็คเวลา คุณก็สามารถเรียนรู้คำศัพท์และประโยคได้ 10 คำต่อวันแล้ว เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ คุณก็จะเรียนรู้ได้มากกว่า 1,000 คำต่อเดือน อีกอย่าง WordBit จะเตือนคุณให้เรียนอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน มันจะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงพัฒนาการของตัวเองเรื่อยๆ และคุณจะเกิดความรู้สึกถึงความสำเร็จในทุกๆวันเลย มาลองดูสักวันสิคะ และคุณจะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง 90% ของผู้ใช้แอปเราให้คะแนน WordBit 5 ดาว เราหวังว่าคุณก็จะเป็นหนึ่งในผู้คนเหล่านั้นนะคะ ดาวน์โหลดโอกาสของคุณ ดาวน์โหลด WordBit